ดูกระเป๋าแม่ไว้ เขาทำอะไรกันเหรอ
เนี่ย แค่ยันน่ะ
ใครเป็นเจ้า
แน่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 
ป้า เอาปักเต้งมาแจกเร็วไพ่มาแจก
เอาบอเอาบอมีไพ่บอ
วะ
เราพากันมานั่งเอียง
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ
เอาเหรอ จะลง YouTube ใช่ไหม
ทำอะไรกัน
คนเฒ่า นี่แม่มือนิ้วมือนี้แหละหนึ่งสอง อย่าจกอย่าจก มีแต่ผู้หน้าใหญ่ๆเว้ย
เอาใหม่ ไม่รวม เอาใหม่เอาใหม่ ถ่าย
นมเอายึดยุ่งใดกันหัวยุ่งใดกัน
หนุ่มเมียเธอสั่ง
เอา
ให้หนุ่มถ่ายด้วย
ยุ่งเข้ามาหัวเข้ามา
อีหยังนี่
อุ้มมาแม่อุ้ม
เจ้าบ่าวมา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป พูดก็ไม่ยัง
เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ
หนึ่ง
อุ้ย
สอง
ที่เยอะแยะ
เจนนี่ดูคนแปลกนะ ดูคนแก่เขาทำอะไรกันลูก ฮะ ดูคนแก่เขาทำอะไรกันคะ
ถ่ายให้หน่อยเขาจะอัพเฟซบุ๊ก หนุ่มถ่ายให้หน่อยเขาจะอัพเฟซบุ๊ก